สวัสดีครับทุกท่าน ผมพีบีจากเซิร์ฟ65 นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอวิธีการทำให้พวกเราในฐานะผู้เล่น อยู่อาศัยร่วมกันในเมืองหลวงอย่างสันติ คือลดปัญหาความขาดแคลนที่นั่ง และการเตะกันให้เหลือน้อยที่สุดครับ ผมขอกล่าวถึงเมืองหลวงโดยสังเขปสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มเล่นก่อนนะครับ เมืองหลวงเป็น Feature ที่ผู้พัฒนาเกมปล่อยออกมาใน patch ใหญ่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนปีนี้คือ 2563 นะครับ ผู้เล่นจะเข้าถึงเมืองหลวงโดยผ่านนักทูตในจวน ซึ่งมาดูจากชุดที่ใส่แล้ว ผมเชื่อว่าผู้จำหน่ายเกมน่าจะแปลผิดนะครับ แต่ควรจะแปลว่าม้าเร็ว หรือคนส่งสารที่มาจากเมืองหลวงมากกว่าครับ ในหน้าแรกของเมืองหลวง ผู้เล่นจะเห็นที่อยู่อาศัย ได้แก่ ตำหนัก พระราชวัง จวน และคฤหาสน์ต่างๆ ซึ่งผู้เล่นต้องเลือกอยู่อาศัยเพื่อรับค่าพลังสำหรับนำไปใช้ในการนั่งหรือการแย่งที่นั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจนะครับ ยิ่งที่อยู่อาศัยมีระดับเลเวลสูง ก็จะยิ่งให้ค่าพลังเร็วกว่า และสามารถสะสมค่าพลังไว้ได้มากกว่าด้วยครับ แต่พึงระวังนะครับ ที่อยู่อาศัยในเมืองหลวงจะสามารถถูกแย่งโดยผู้เล่นคนอื่นได้ครับ เมื่อจะมีการแย่งกัน เกมจะเปรียบเทียบฉายา ได้แก่ฮ่องเต้หรือพระเจ้าต่างๆ อ๋อง กัวกง และกง ของผู้เล่นจะมาแย่งกับฉายาของผู้เล่นที่อาศัยอยู่เดิม หากต่ำกว่าก็จะไม่สามารถกดปุ่มแย่งได้ แต่หากสูงกว่าหรือเท่ากัน ก็จะเปรียบเทียบขั้นยศ ได้แก่ หลัก 1 รอง 1 หลัก 2 รอง 2 ลงมาเรื่อยๆ ซึ่งหากขั้นยศของผู้มาแย่งต่ำกว่า ก็จะไม่สามารถกดปุ่มแย่งได้ แต่หากขั้นยศสูงกว่าหรือเท่ากัน ก็จะสามารถกดปุ่มแย่งได้ โดยเกณฑ์จะเปรียบเทียบค่าผลงานของผู้เล่นทั้งสอง เหมือนกับการเตะกันในราชวิทยาลัยฮั่นหลินนะครับ ทั้งนี้ผู้เล่นแต่ละคนสามารถกดนั่งที่อยู่อาศัยที่ว่าง หรือกดแย่งที่อยู่อาศัยของผู้เล่นอื่น รวมกันได้ไม่เกิน 3 ครั้งต่อวันครับ โดยจะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืนนะครับ ค่าพลังที่เก็บสะสมไว้จากที่อยู่ในเมืองหลวงนี้ ผู้เล่นสามารถเลือกนำไปใช้ในการส่งพลทหาร 1-5 คน ให้นั่งในแต่ละที่นั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจได้ครับ โดยสถานศึกษาจะให้ค่า Exp ตำราแก่พลทหารที่ผู้เล่นส่ง สถานราชการจะให้ค่าผลงานแก่ผู้เล่น และคลังธุรกิจจะให้ค่ามั่งคั่งแก่สำนักของผู้เล่น ซึ่งในเกมจะเรียกรวมค่า Exp ตำรา ค่าผลงาน และค่ามั่งคั่งสำนักว่าทรัพย์สินนะครับ ทั้งนี้พลทหารแต่ละคนจะถูกส่งได้เพียงวันละ1ครั้ง และรีเซ็ตทุกเที่ยงคืนเช่นเดียวกันครับ ผู้เล่นสามารถกดเก็บทรัพย์สินของแต่ละที่นั่งเมื่อมีค่าตั้งแต่1ครับ ในกรณีของค่า Exp ตำรา พลทหารที่ผู้เล่นส่งคนแรกจะได้รับค่า Exp ตำราหน่วยแรกก่อนครับ แล้วหากมีหน่วยที่2ก็จะเป็นของพลทหารคนที่2ครับ หากมีหน่วยที่3จะเป็นของพลทหารคนที่3ไปเรื่อยๆ จนถึงหน่วยที่5ครับ และหากยังมีทรัพย์สินหน่วยถัดไปอีก ก็จะกลับไปเป็นของพลทหารคนแรก ถัดไปเป็นของคนที่2เช่นนี้เรื่อยๆครับ ดังนั้นพลทหารที่ผู้เล่นส่งให้อยู่ในอันดับแรกๆย่อมได้ค่า Exp ตำรามากกว่าพลทหารที่ส่งลำดับหลังๆครับ ทั้งนี้ประโยชน์ของ Exp ตำราผมได้แสดงไว้ในคลิป อธิบายการอัพค่าบารมีให้สูงสำหรับทั้งผู้ไม่เติมและเติมเงิน และคลิป อธิบายการสร้าง Build และการอัพเลเวลพลทหาร ซึ่งผมใส่ URL ไว้ด้านล่างครับ ที่นั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจนี้ สามารถถูกแย่งได้โดยผู้เล่นอื่นที่ส่งพลทหารเข้าต่อสู้ด้วยนะครับ โดยจะเปรียบเทียบค่าคุณสมบัติรวม และค่าทักษะของพลทหารทั้งสองฝ่าย ซึ่งผมได้แจกตารางคำนวณค่าบารมีและค่าทักษะของพลทหารแบบอัตโนมัติ ไว้ในคลิปตาม URL ที่อยู่ข้างล่างเช่นกันครับ กล่าวโดยสรุป การต่อสู้ในการแย่งที่นั่งของพลทหารนี้ จะคล้ายกับการตีศาล เพียงแต่ไม่มีการเติมเลือดหรือ HP หรือเพิ่มบัฟให้พลทหารระหว่างต่อสู้นะครับ หากฝ่ายที่มาแย่งที่นั่งชนะ ฝ่ายชนะก็จะได้ทรัพย์สินไปเท่ากับครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ผู้เล่นฝ่ายที่นั่งอยู่เดิมยังไม่ได้เก็บครับ ที่นั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจ ยิ่งเลเวลสูงจะยิ่งได้รับทรัพย์สินเร็วกว่า และนั่งได้นานกว่าครับ แต่แลกมาด้วยค่าพลังที่ยิ่งสูงที่ต้องจ่ายในการนั่งหรือการแย่งครับ และเมื่อครบเวลาที่นั่งได้ ทรัพย์สินทั้งหมดของที่นั่งนั้นที่ผู้เล่นนั้นยังไม่ได้เก็บก็จะถูกเก็บให้ผู้เล่นโดยอัตโนมัติครับ แล้วที่นั่งนั้นก็จะว่างเปล่าจากทรัพย์สิน และไม่มีใครสามารถมานั่งได้อีกในวันนั้นนะครับ จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืน ที่จะเกิดการรีเซ็ตทั่วเมืองหลวงครับทำให้ที่นั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจ ที่เคยมีพลทหารนั่งเก็บทรัพย์สินจนว่างเปล่าแล้ว กลับมามีทรัพย์สินให้เก็บใหม่ครับ เนื่องจากสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจระดับเลเวล1ใช้เวลาในการนั่งนานถึง 24 ชั่วโมง ถึงจะเก็บทรัพย์สินได้หมด เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนตรงของวันถัดไป แต่ละที่นั่งของสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจระดับเลเวล1จะยังมีพลทหารของผู้เล่นนั่งอยู่ และยังไม่ถูกรีเซ็ต และเมื่อนั่งครบเวลาจนเก็บทรัพย์สินหมดแล้ว ก็ไม่มีพลทหารของผู้เล่นคนใดสามารถนั่งที่นั่นได้อีกในวันนั้นนะครับ จนกว่าจะถึงเที่ยงคืนวันถัดไป ดังนั้นผู้เล่นทุกคนของทุกเซิร์ฟจะสามารถส่งพลทหารนั่งในสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจระดับเลเวล 1 ได้เพียงวันเว้นวันเท่านั้นครับ เพื่อความสะดวกในการสื่อสารทำความเข้าใจ ผมขอเรียกวันที่สามารถส่งพลทหารนั่งในสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจระดับเลเวล 1 ได้นี้ว่าวันขึ้น เราเรียกวันที่ส่งพลทหารนั่งไม่ได้ว่าวันลงนะครับ ผลที่เกิดขึ้นคือในวันลง ผู้เล่นระดับสูงจะต้องส่งพลทหารลงมานั่ง ในสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจระดับเลเวล 2 หรือต่ำกว่านั้นก่อนผู้เล่นอื่น หรือแย่งพลทหารของผู้เล่นอื่นที่นั่งอยู่เดิม ส่วนผู้เล่นระดับรองลงมาที่ยังไม่ได้นั่งแต่มีที่นั่งเหลือน้อยลง ก็อาจพยายามแย่งที่นั่งของผู้เล่นอื่น ในระดับนั้นๆ หรือในระดับรองลงมา ทำให้เกิดการแย่งที่นั่งในสถานศึกษา สถานราชการและคลังธุรกิจเป็นทอดๆ และเกิดความไม่พอใจซึ่งทำลายบรรยากาศการเล่นร่วมกันระหว่างเซิร์ฟเวอร์ครับ สิ่งที่ผมกำลังนำเสนอ คือแผนสันติภาพแห่งเมืองหลวงครับ โดยผู้เล่นพึงปฏิบัติดังนี้ครับ 1. สังเกตว่าวันไหนคือวันขึ้น วันไหนคือวันลง สำหรับสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจ 2. ในวันขึ้น ผู้เล่นรวมพลทหารที่เก่งที่สุด ให้นั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจ ในระดับเลเวลที่เหมาะสมกับค่าทักษะและค่าบารมีของพลทหารที่เก่งที่สุด 5 คนของผู้เล่นนั้น โดยอาจใช้พลทหารที่รองลงมานั่งในระดับเลเวลถัดมาได้ครับ 3. ในวันลง ผู้เล่นกระจายพลทหารที่เก่งที่สุดให้เป็นหลายกลุ่ม โดยรวมกับพลทหารรองลงมา เราให้แต่ละกลุ่มนั่งในสถานศึกษา สถานราชการ หรือคลังธุรกิจ ในระดับเลเวลที่ต่ำกว่าเลเวลที่นั่งในวันขึ้นอย่างน้อย1เลเวล เพื่อรักษาความคงที่ของการใช้ค่าพลังต่อวันไว้ครับ หรือผู้เล่นอาจจะรวมพลทหารตัวเก่งที่สุดไว้ด้วยกัน แล้วนั่งที่ระดับเลเวลที่ต่ำกว่าเพียงหนึ่งหลัง เพื่อเก็บค่าพลังไว้ใช้สำหรับวันขึ้นก็ได้นะครับ เมื่อทำเช่นนี้ ในวันลง ผู้เล่นระดับสูงจะมีที่นั่งเหลือในสถานศึกษา สถานราชการ และคลังธุรกิจ จนไม่ต้องแย่งที่นั่งของผู้เล่นคนอื่นที่นั่งอยู่ครับ หากท่านเห็นว่าแผนสันติภาพแห่งเมืองหลวงนี้ จะเป็นประโยชน์และสมควรถูกเผยแพร่ให้ผู้เล่นทุกเซิร์ฟเข้าใจตรงกัน ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ วิดีโอนี้ด้วยนะครับ และผมหวังว่าแผนสันติภาพแห่งเมืองหลวงนี้ จะเพิ่มอรรถรสและความสุขของท่าน ในการเล่นเกมเรียกข้าว่าท่านอ๋องนี้ครับ ขอบพระคุณครับ